ครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ JPX ครับแล้วพบกับอันอีกเช่นเคยนะครับผู้อำนวยการฝ่ายขายและการตลาดของบริษัท JPX ประเทศไทยจำกัดนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ครับเจ้าตัวนี้เลยแอร์เคลื่อนที่ JPX รุ่น เก้าพัน บี ที ยู หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู และ หนึ่งหมื่นห้าพัน บี ที ยู ครับพร้อมชุดดูดอากาศระบบสองท่อวันนี้ฮะเจ้าตัวนี้เลยครับก็คือเราจะมาอธิบายการทำงานของชุดดูดอากาศระบบสองท่อนะครับว่ามันดีกว่าท่อเดียวอย่างไรจริงๆแล้วแอร์เคลื่อนที่ JPX หนึ่งเซตนะครับจะเป็นแอร์เคลื่อนที่เปล่าๆไม่มีชุดดูดอากาศระบบสองท่อให้นะครับตัวนี้ต้องซื้อแยกในราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทครับลูกค้าอธิบายก่อนนะฮะว่าหลักการทำงานของแอร์เคลื่อนที่ทำงานอย่างไรตอนที่เป็นระบบท่อเดียวนะครับลักษณะตรงนี้เลยครับจะเป็นลักษณะคอยเย็นและคอยร้อนนะครับเวลาที่แอร์เคลื่อนที่ทำงานนะครับจะดูดลมเข้าไปในส่วนของคอยเย็นและคอยร้อนนะครับดูดลมเข้าไปในส่วนของคอยเย็นนะครับผ่านน้ำยาปล่อยออกมาเป็นลมเย็นคอยร้อนดูดผ่านเข้าไปในแผงคอยร้อนและปล่อยออกไปเป็นลมร้อนนั่นแสดงว่าเราดูดเข้าไปหนึ่งพ่นออกมาอากาศอยู่ภายในห้องนะครับดูดเข้าไปนะครับหนึ่งพ่นออกไป เป็นลมร้อนนั่นแสดงว่าอากาศภายในห้องของเราเนี่ยจะถูกดึงออกไปข้างนอกนั่นแสดงว่าก็จะต้องมีอากาศ จากภายนอกในบริเวณอื่นเนี่ยครับเข้ามาทดแทนอากาศภายในห้องให้มันเข้าเดิมเพราะฉะนั้นแอร์เคลื่อนที่ระบบท่อเดียวจึงเย็นไม่ฉ่ำเวลาที่ลูกค้าใช้ภายในห้องวันนี้ครับ JPX ก็เลยคิดค้นชุดดูดอากาศระบบสองท่อเข้ามาชุดดูดอากาศระบบสองท่อดีอย่างไรนะครับเมื่อเราต่อกล่องดำตัวนี้เข้าไปที่บริเวณแผงคอยร้อนด้านล่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอย่างที่ผมบอกตอนต้นก็คือคอยเย็นดูดเหมือนกันนะครับคอยร้อนดูดเหมือนกันแล้วปล่อยออกไปเป็นลมร้อนวันนี้ครับเราต่อชุดดูดอากาศระบบสองท่อต่อท่อเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งชิ้นนะครับนั่นแสดงว่าลมจะถูกดูดเข้ามาจากข้างนอกดูดเข้ามาปุ๊บผ่านกล่องเก็บลมตัวนี้ผ่านเข้าไปที่แผงคอยร้อนและปล่อยออกไปเป็นลมร้อนลักษณะการหมุนเวียนอากาศจะเป็นแบบนี้ครับดูดเข้ามาผ่านน้ำยาเอ่อผ่านแผงคอยร้อนนะครับปล่อยออกไปเป็นลมร้อนนั่นแสดงว่าภายในห้องของเราเนี่ยจะไม่ถูกดึงอากาศออกไปข้างนอกนะครับเพราะเราเอาอากาศจากข้างนอกเนี่ยครับเข้ามาผ่านน้ำยาผ่านแผงคอยร้อนแล้วก็ปล่อยออกไปเป็นลมร้อนจะช่วยอะไรนั่นก็คือ เหมือนเราติดแอร์ติดผนังเลยครับก็คือแอร์ติดผนังคอยร้อนจะอยู่ด้านนอกใช่ไหมครับแผงคอยจะมีเฉพาะแผงคอยเย็นอย่างเดียวที่อยู่ด้านในห้องนะครับถ้าเราต่อชุดดูดอากาศระบบสองท่อไป จะทำให้ประสิทธิภาพการทำความเย็นหรือภายในห้องของลูกค้าเย็นขึ้นและดีขึ้นนั่นเองนะครับเพราะว่าลมที่ดูดเข้าไปนะครับผ่านแผงคอยเย็นออกมาเป็นลมเย็นถูก return เข้ามานะครับจะทำให้ภายในห้องเนี่ยเริ่มมีอากาศเย็นแล้วลมเย็นภายในห้องเนี่ยก็ถูกผ่านเข้ามาแผงคอยเย็นอีกทีนึงก็จะทำให้ห้องค่อยๆเย็นดีขึ้นนั่นเองครับส่วนเราไม่ต้องไปสนใจแล้วฮะตัวนี้มันดูดอากาศจากข้างนอกเข้ามาปุ๊บผ่านแผงคอยร้อนแล้วก็ออกไป ประสิทธิภาพการทำความเย็นภายในห้องก็จะดีขึ้นแต่อย่างนี้นะครับต้องต้องดูด้วยนะครับเช่น เก้าพัน บี ที ยู เนี่ยครับอย่างที่ผมบอกไปว่าเหมาะกับขนาดห้องที่ไม่เกิน สิบสอง ตารางเมตรถ้าเราต่อตัวชุดดูดอากาศระบบสองท่อเข้าไปด้วยนะครับจะลดอุณหภูมิได้ประมาณ สองถึงสาม องศา จากที่ลูกค้าต่อระบบท่อเดียวนะครับ อันนี้ก็คือเราลอง test มาแล้ว หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เหมาะกับขนาดห้องที่ไม่เกิน สิบหก ตารางเมตร ต่อชุดดูดอากาศระบบ สอง ท่อไปด้วย ก็จะทำความเย็นได้ดียิ่งขึ้น หนึ่งหมื่นห้าพัน บี ที ยู เหมาะกับขนาดห้องที่ไม่เกิน ยี่สิบ ตารางเมตร ต่อชุดดูดอากาศระบบ สอง ท่อไป ก็จะทำความเย็นได้ดีขึ้นเช่นกันนะครับ แต่ครับถ้าห้องของลูกค้า ยี่สิบ ตารางเมตรนะครับ ใช้กับแอร์เคลื่อนที่ เก้าพัน บี ที ยู ไม่ว่าลูกค้าจะต่อชุดดูดอากาศระบบ สอง ท่อเข้าไป ก็ไม่สามารถที่จะทำความเย็นได้ทั้งห้องเหมือนเดิม เพราะ เก้าพัน บี ที ยู มันเหมาะกับขนาดห้องที่ไม่เกินแค่ สิบสอง ตารางเมตรเองครับ ในกรณีที่ลูกค้าใช้ขนาดแอร์ที่ไม่เหมาะสมกับขนาดของห้อง แอร์ก็จะทำความเย็นไม่ได้ไม่ฉ่ำนะครับ ประสิทธิภาพการทำความเย็น ถึงแม้มันจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ตาม แต่ว่ามันผลิตความเย็นมาไม่ทันกับความกว้างของห้องนั่นเองนะครับ ในกล่องเนี่ยนะครับก็จะมีวิธีการประกอบ มีวิธีการใส่ท่อลมร้อน แล้วก็มีวิธีการใส่เจ้าตัวนี้ด้วยนะครับ วันนี้คลิปง่ายๆครับที่ผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านมาดูวิธีการประกอบชุด สอง ท่อเข้ากับ Air JPX รุ่น เก้าพัน บี ที ยู หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู และ หนึ่งหมื่นห้าพัน บี ที ยู นะครับสำหรับรุ่นเล็ก หกพัน บี ที ยู ของเรายังไม่สามารถใช้ชุดดูดอากาศระบบ สอง ท่อของเราได้นะครับจะตามผมมาดูเลยนะครับ ผมเลือกที่จะเอากล่องเข้ามาติดอย่างเดียวก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะง่ายในการติดตั้งสังเกตที่ผมยืนนะครับ ผมจะยืนค่อมแอร์ JPX ไปเลยนะครับ ลูกค้าครับกล้อง insert เข้ามานะฮะตำแหน่งที่จะต้องใช้ขาเกี่ยวตัวนี้นะครับ เกี่ยวบริเวณแผงคอยล์ร้อนอยู่ที่ช่องที่สองนะครับ บริเวณด้านบนนะครับ จะต้องอยู่บริเวณช่องที่สามของแผงคอยล์เย็นนะครับ วิธีการเกี่ยวนะครับ ผมทำอย่างนี้นะฮะผมเกี่ยวเข้าไปในช่องที่สองแล้วนะครับ วัดตำแหน่งให้ตรงนะครับ อันนี้อยู่ในช่องที่สามแล้วนะครับ ตรงนี้เขี้ยวตรงนี้ควรที่จะอยู่ระหว่าง กลางนะครับของแผงคอยล์เย็นนะครับ ผมจะเริ่มทำการกดลงไป กดเรียบร้อยครับ ได้แล้วครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ถ้าจะง่ายนะครับ ควรที่จะเอาตัวนี้มาติดทีหลังนะครับ ก็จะมีเขี้ยวล็อกกิฟล็อกอยู่นะครับ ประกบเข้าไปในรูเลยนะครับ อย่างนี้นะครับ บิดทีนึง นะครับปึ๊บ บิดทีนึงปุ๊บนะครับ อยู่แล้วครับ พออยู่แล้วนะครับ ก็จะเป็นชุดสองท่อที่สมบูรณ์แล้วนะครับ เวลาถอดก็ง่ายมากเลย ดึงออกกดปุ๊บ ออกแล้วครับ นี่ครับง่ายแล้วครับ ก็วิธีการติดตั้งชุดสองท่อก็เสร็จแล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ